วันนี้วาง สามทาง เช็คระบบ หลังบนนี่หมดเลยจนถึงล่างนี่โอเคนะฮะจบแล้ว เหลือแต่เชื่อมไปที่ทาง ให้เป็นวงกลมนะฮะยังยังตรงนี้เพราะว่าสายตรงนั้นมันโดน ใบมีดตัดไปนิดนึงก็เลยขาดตรงนั้นเราก็เลยพับไว้ก่อนวางระบบน้ำให้มัน เชื่อมทุกจุดตรงนี้ก่อนเนี่ยตรงนี้ก็ใส่วาล์วไว้นะฮะใส่วาล์วไว้ด้วย กันเวลาซ่อมหรือเปลี่ยนฝั่งนู้นมันจะได้ไม่ต้องไป วิตกกังวลน้ำพุ่งเลยนะฮะเราก็จะได้แบบ ปิดวาล์วได้เลยเนี่ยประมาณนี้อือฮึ ก็โอเคครับวันนี้ ทดสอบละนี่ก็เดินมา ช่วง แรกก็อยู่ข้างบน ดูข้างบนอยู่ พอบ่ายปุ๊บก็ลงมาข้างล่างก็โอเคนะฮะเนี่ยน้ำก็นิ่งๆของมันเราใช้เส้นเล็กฮะเส้นเล็กเส้นเล็กในการวาง สายเล็กสายเล็กๆเนี่ย ในการเชื่อมมาเข้ามาเพราะสายใหญ่ไม่ได้ฮะผมกลัวน้ำมันจะเอ่อมากเกินไป เนี่ยขนาดใช้เส้นเล็กนะฮะเนี่ย ร่วมระบบกับเขาก็ยัง ทำท่าทำทีเหมือนจะเอ่อฮะเนี่ยข้างในเห็นไหมฮะ ดูข้างในเหมือนจะเอ่อนะเนี่ยเนี่ย แต่ก็คงไม่เท่าไหร่เพราะที่นี่มันเป็น เนินคันที่ขึ้นมาก็น้ำคงจะแห้งไวอ่ะ น่าจะพอดีอะฮะพอดีกับ จังหวะที่เราย้ายระบบน้ำไปที่อื่น ทั้งสามจุดเลยครับ โอเคเลย น้ำก็เข้าสู่สภาวะปกติ ก็คือโยงสายมาปุ๊บก็ วางระบบน้ำใส่เลย เนี่ยก็ ใช้สายเล็กก็ น่าจะ work อยู่นะฮะ เพราะตามความคิดผมเนี่ย เพราะผมดูจาก น้ำที่มัน เข้ามาในนี้ เห็นไหมฮะมันยังไม่ไม่ต้นนี้ต้นสุดท้ายยังไม่เอ่อเลยแต่ว่าก็ชุ่มชื่นดีหลังจากที่เราจำระบบน้ำแล้วอะไรแล้วก็ต้องติดตามประเมินกันหน่อยครับก็โอเคนะครับเนี่ยดูยอดดูยอดดูยอด โอ้โหแตกยอดกันจังเลยทุเรียน ดูดิฮะเดี๋ยวมันชอบอากาศแล้วดูนี่ฮะเนี่ย ยอดใหม่ๆออกกันจังเลยนะฮะเนี่ยนี่นี่นี่ต้นนี้เป็นต้นแรก ข้างล่างก็แตกยอดนะฮะ ก็โอเคครับน้ำก็ได้จังหวะดีก็คือน่าจะครบรอบกับอย่างอื่นด้วยคล้ายๆกับว่า ถ้าใช้ เปิดสายใหญ่แล้วก็เส้นใหญ่แล้วเยอะเนี่ยผมกลัวน้ำจะเยอะไปไงครับ ก็พอดีพอดีนะฮะเนี่ยกว่าจะเสร็จพวกนั้นก็อาจจะพอดีละก็มีระบบน้ำเออเออหน่อยๆโอเคครับเดี๋ยวดูต้นต่อไปดูต้นต่อไปอืม ดูฮะดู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 โอ้นี่ก็แจ๋วนะฮะดู น้ำท่าก็โอเคนะฮะเนี่ยดูข้างล่าง ยอดก็อืมแตกกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเหมือนกับต้นพวกนั้นฮะเนี่ย แตกยอดแตก นี่กัน อืมก็โอเคนะครับเนี่ยน้ำท่าก็ ใช้ได้ฮะ เนี่ยก็ปล่อยมันมาตามจังหวะของมันโอเคครับเนี่ยยอดใหม่ก็ออกกันละ แล้วก็ดีใจนะฮะต้นไม้ที่เราทำแล้วก็ติดตามประเมินผล แล้วก็ มันก็ สมบูรณ์ดีอะไรดีนี่เราก็ดีใจฮะเออน้ำก็เออเออแล้วฮะข้างล่างเห็นไหมฮะเนี่ย ก็แจ๋วดีครับแจ๋วดี นี่หนักเลยเนี่ยเนี่ยหนักกว่าเพื่อนเลยเนี่ยเพราะว่าดูจากยอด เห็นไหมฮะ เนี่ยแตกเกือบทุกยอดเลย ตั้งแต่ข้างล่างมาเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะเนี่ยผมมุดเข้าไปข้างในเลย ข้างล่างทุกซอกทุกแง่ทุกซอยเลยเนี่ย มันต้องใช้ประเภทอย่างอื่นไหมมีไหมปุ๋ยอะไรไหมผมก็ปรึกษาหน่อยนะ